ช่างไฟในตำนานวันนี้ขอมานำเสนอเทคนิคที่ไม่ลับจากคุณสุรศักดิ์แซ่พาน เขาเองมีเทคนิคในการที่จะนำเชือกร้อยท่อ เพื่อที่จะเป็นตัวนำในการดึงสายไฟ ดูสิครับว่าเขาจะทำอย่างไร มีวิธีการอย่างไร และใช้กี่คนใช้อะไรบ้าง มีงบประมาณเท่าไหร่ และมันวุ่นวายไหม ลองไปดูด้วยกันจากคลิปวิดีโอนี้ครับ
เพราะว่าสาย underground เนี่ย30 กว่าเมตรเนี่ย เราต้องการวัดระยะที่มันชัดเจน
ครับ
นะเราจะลองดูนะฮะ
ครับ
ออกแล้วครับ ออกแล้วออกแล้วได้ผลจริงครับ
ทะลุนะครับทะลุ
ทะลุแล้วแจ๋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 ว
ทะลุนะครับใช้ได้
เป็นไงครับ ไม่ง่ายนิดเดียว ต้นทุนไม่สูงทำง่ายๆใครๆก็ทำได้ ลองทำดูนะครับ เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนของช่างทุกคน และทำให้เราเองทำงานง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากเลย สิ่งของต่างๆ เราสามารถหาได้ตามท้องตลาด และเรายังสามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้งานอื่นได้อีกต่อไป ขอบคุณมากนะครับ จากคุณสุรศักดิ์แซ่พานครับ สวัสดีครับ